พร้อมยังครับ พร้อมแล้วบอกเลยนะครับ
โอเคครับ
แล้วที่ขนพญานาควันนี้
ก็เราทำเสร็จแล้วอ่ะแต่ว่าต้องทำการก็มาเป็น
มีแบบเลขอะไรไหมคะเพราะว่าเห็นเลขรวมเท่ากับ9แล้วก็ขนตอน9
ก็ มันตรงวันเสาร์อะเนาะตรงกับวันพระ
ส่วนในการเคลื่อนย้ายวันนี้ค่ะก็คือใช้รถเครนทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็จะขนไปทั้งหมด
เครน2 คันครับ35 ตันกับ55 ตันช่วยกัน เพราะมันทำคันเดียวไม่ได้
ค่ะ คาดว่าวันนี้น่าจะแบบแล้วเสร็จไหมคะไป
ก็ยกน่าจะเสร็จครับแต่ลงนี่ต้องคุยกับเครนอีกทีเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำงาน เพราะมันอันตราย
เดี๋ยวมันก็จะไม่
ครับเพราะที่นู่นยังไม่มีไฟ ครับ
แล้วส่วนงบตอนนี้มี
ยังไม่ได้รวมเลยครับ ก็เยอะพอสมควรครับ
ประมาณนั้นเนี่ย รวมทั้ง
ก็น่าจะหลายแสนนะครับน่าจะรวมๆแล้วทำทุกอย่างแล้วน่าจะ 600,000 แล้วมั้งแบบ600,000
เกินจากงบที่ตอนแรกเราแบบ
เราไม่ได้คำนวณครับว่าเท่าไหร่คือเรา ย้ายไปให้เสร็จก็คือ วัตถุประสงค์ตรงนั้นครับ
ค่ะ แล้วส่วนที่ตรงนั้นก็ยังที่จะทำคล้ายๆเป็นแบบวังพญานาคแล้วก็มีแบบยูทูบเบอร์
ก็ยูทูบเบอร์ก็ไปอยู่ด้วยกันนะครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะลุงจะ ทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ
ก็ต้องมองข้ามไปข้างหน้าครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ในส่วนนี้ลุง เรื่องคดีของทางเรียนใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
ครับ
วันที่30 มิถุนายนนี้เป็นยังไงลุง
ก็ตามนั้นครับตามคำสั่งศาล
มีความกังวลอะไรไหม
ถ้าถามว่ากังวลไหมก็มัน ผ่านออกจากข้างนอกก็ให้คนอื่นเขาได้เข้ามาทางนี้
โอ้โห
ก็
เอาชนกันพี่น้อง
อะไรทุกอย่างมันก็ ทำอะไรครับ ก็น่าจะลงตัวหมดแล้วแหละเนาะ การที่การ
ในส่วนทนายยังไงลุง เราก็ เขา
โอเคค่ะพี่น้อง FC
ฟ้องสืบ
มันเยอะนะคะ แล้วก็ร้อนจัดเดี๋ยวก็ให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะเอาสั้นๆนะคะ คงไม่ได้ใจความอะไรมากมายนะคะ ขออนุญาตลงก่อนเนาะร้อนนะคะ
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
พญานาคจะไป
ครับ
เห็นทางทัพบกบอกว่าน่าจะเป็นความยาว9 เมตร
อันนี้ยังไม่ฟันธงครับ ครับเพราะว่าการซ่อมรอยต่อมันต้องใช้ความยาวเท่าไหร่
แปลว่าตอนนี้
ก็เราก็ทำตามแบบที่เรายึดอยู่ครับ
ไหนเอ่ย
ก็ต่อส่วนที่เราตัด เราก็ต้องเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไร
ก็มีการเชื่อมเหล็กแล้วก็มีการเอาปูนมา
ก็ต้องขึ้นรูปใหม่ครับ
ขึ้นรูปใหม่
บรรยากาศประมาณนี้
อย่างอื่นจะต้อง
ทั้งห้อง
ไม่เสร็จครับเนาะ ไม่น่าจะเสร็จครับ ทั้งหมดคือต้องใช้เวลา
ร้อนแล้ว
ก็น่าจะเป็นเดือน
แล้วอย่างนี้
ร้อนเองลงเองเลย
พญานาคอยู่แล้วที่เนี่ย จะยังอยู่หรือ
ก็อยู่ครับอยู่
นั่งบ่วะ นั่งลงไปห้อนนั่งลงกลางโฮมให้
บ้านหมู่สองอยู่บ้านป้าแตน
โอ้ยอดสวาเนี่ยไปห้อง
ครับ ก็ไปมาหาสู่เหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้เรา เราไว้วัดไว้ถวายหรือว่า
พระท่านจะเอาเงินมาจ้างไหมล่ะ แต่เพราะผมทำนี่ก็เยอะพอสมควรแล้ว ถ้าไม่มีกฐินพระป่าพระท่านก็คงจะได้แค่สาธุอย่างเดียวนั่นแหละ นะก็คงทำตามที่คำสั่งศาล ท่านได้ อันนี้มาครับ
ขอแบบ ขอคำถามหนึ่ง
ครับ
เรื่องที่ว่าเกิดดราม่าขึ้นมาอะไร ตอนนั้นที่มีการชกกันเกิดขึ้น
ผมออกมาห้ามครับผมออกมาห้าม ครับ ก็วันนั้นผมก็ออกมาห้ามเพราะว่ามันมีเสียงเอะอะโวยวายผมก็ทำงานข้างใน ก็คุยกับวิศวกรข้างใน ว่าเขาจะ ทะเลาะวิวาทกัน
แล้วพอหลังจากที่เกิดต่างคนต่างทาง คะว่าแบบ
ก็ทุกคนก็ไปให้ปากคำหมดแล้วครับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไปให้ปากคำที่สน.หมดแล้วครับ
ไม่ได้มีการ
ไม่มีครับไม่มี
เอาโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับภาพที่ออกไปผมก็ชี้แล้วมันเป็นภาพที่จังหวะ
ทางกล้องกับห้อนกัน
ที่ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาในพื้นที่ จังหวะที่เขาปิดประตูเพราะมีผู้หญิงพยายามที่เอาตะบองฟาดหน้าผม
ขออนุญาตนะครับขอดูกล้อง
เขากันไว้เขากันผู้หญิงไว้ครับ
ครับเดี๋ยวเพิ่ม เรื่อง การดำเนินการย้ายพญานาคเนี่ยย้ายพญานาค
ก็ช่วยๆกันครับ
เป็นเงินของเรากับ FC ร่วมกัน
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยทุกคนก็ช่วยร่วมแรงร่วมใจ
ลุงก็พูดถึงว่าแบบการ ตัดพญานาคเป็น5ท่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบทางที่ดีกว่าที่ขึ้นศาล
ก็มีครูบาอาจารย์คนที่เขา มีความเชื่อเขาก็บอกว่าให้ทำเป็น5ส่วนแล้วก็ทำตามเขา
ไม่ได้
ผมเองผมก็ ยังศึกษาอยู่เนาะเพราะว่าเราจะต้องดูแล ก็ต้องเชื่อตามครูบาอาจารย์ ครับ
เอา
เพราะว่าช่วงที่เราทำเนี่ยก็ต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ แล้วก็ถ้าเกิดเราบูรณะ ซ่อมแซมเสร็จแล้ว การ บูชาบวงสรวงอะไรก็ต้องทำไปแล้ว
เหมือนแบบท่านก็แบบองค์ใหญ่จะทำอะไรก็ต้องแบบ
ใช่ครับใช่ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ พี่ก็ยกช่วยผมไหม
เห็นลงแบบยกแต่เช้า
ยกแต่เช้า
พี่ช่วยผมดิ วัดภูหลวงพี่ช่วยผมเลย
ได้ได้ ได้
พี่จีคนเดียวก็
เขาหยุดพักเปล่า
ไม่ครับยกเสียงต่ออยู่
ยกต่อเลย
ไม่กินข้าวเหรอ
ก็ เราสำรวจเส้นทางแล้วก็เอาทางเส้นศรีวิชาครับ ถึงโรงเรียนเต่างอยเลี้ยวซ้าย
ยายแตนไปใส่
เพราะมันเข้าสกลไม่ได้ เพราะว่ามันจะไปติดอยู่ที่ เรื่องเส้นทางอ่ะสายเคเบิลมันอาจจะสูงกว่า 5.5 เมตรที่เรา ผ่านครับผ่านครับ 99.99 อ่ะก็ฟันธงเลยว่า ไม่มีอะไร 100% นะทองคำ 99.99 อันนี้ตอบไม่ได้ครับก็คง เป็นขบวนไปแบบช้าๆครับเพราะความเร็วเราต้องจำกัดความเร็ว เพราะว่าการเคลื่อนย้ายของไม่มี ได้ครับต้องถามป้านะถามป้าก่อนนะ นักข่าวจะไปนู่นได้ไหมครับป้า
ได้ไหมป้า
ได้ค่ะแต่ว่าตรงนั้นก็อยู่ตรงถนน
ครับ
สองด้านติดถนน
กันพื้นที่ป้าแตนกันพื้นที่ไปอยู่ ไปถ่ายได้พี่โปรโมทให้หน่อยละกัน ไม่รับ ครับช่องแปดครับ
เช่นกันนะคะไทยรัฐช่องแปดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พี่อ้ำไม่มา พี่อ้ำไม่มา
มา
ว่ารู้สึกยังไงนะครับ ใช่
พี่อ้ำก็เอาน้องไอมาบ้างก็ได้น้องไอ
เปิดปากเนี่ยไม่เห็นกัน ค่ะ ย่าๆนี่เหรอคะว่ายัง
ใช่ด้วยผีคนหลาย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ใครอีกไม่หลายคนที่มาทำข่าวลุงมา
ถ่ายมาเลย ถ่ายบ้าง ในบ้านป้าเหรอ
ได้ ครับ
จ้า
ได้รับ
เปิดนายเบิ้งแม่ ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยอบตอบตถ่ายรูปให้หน่อยเร็วเร็วถ่ายรูปกับ หนูเลยกังวลหนูไม่ใช่อะไร กินข้าวหลามไปหลายเม็ดแล้ว ให้กำลังใจนะคะ สู้ค่ะ จากอุดรค่ะ กังวลหนู เพราะว่า
โอเค
หันมาเนี่ยนะ หันมา
เอาน้อง
ไม่ถ่ายน้ำเนี่ยถ่ายน้ำเนี่ย ถ่ายน้ำเนี่ย
ไปถ่ายเร็วๆเราจะถ่ายรูปให้เร็วๆไป
แม่ป้าแตนไปเขาแล้ว
ป้าแตน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวยับออกเดี๋ยวให้ถ่ายนี่จะเกียร์เนี่ย เอาถ่ายน้ำเนี่ย
อาจจะส่งรูปให้เดี๋ยวกำนันส่งให้
ให้คนในบ้าน
พี่หมาเอา
เพิ่นดี ของป้าแตน เอาถ่ายให้ เอาได้เอามา
ให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
การช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ